ประหยัดน้ำมันตัว Top ฟังก์ชันจัดเต็มค่ะคุณพี่ค่ะ และเลขไมล์แค่ 75,000 กิโลผ่อนเพียง 6,000 บาทกับ Toyota Yaris Ativ 1.2S ปี 2019 รถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์เลยค่ะคุณพี่ ป้ายแดงขาย 600,000 ต้นๆนะคะคุณพี่มาที่เพชรยนต์ค่ะ ราคาอยู่ที่ 300,000 กลางๆ กับรถสวยไมล์น้อยๆคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris Ativ 1.2S นะคะปี 2019 ค่ะ รถใช้งานมือเดียวกับเลขไมล์แค่ 75,000 กิโล ไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยค่ะ คุณพี่กระจังด้านหน้าดีไซน์สวยตัดโครเมียมนะคะคุณพี่และก็สีดำเงา piano black ป้ายทะเบียนอันนี้ขอคืนนะคุณพี่เขาป้ายสวยๆนะคะคุณพี่ค่ะรอยบุบลักยิ้มคันนี้ไม่มีเลยสภาพนางฟ้าสุดๆนะรถคันนี้นะคะเป็นรถที่แลกเข้ามาค่ะคุณพี่ค่ะไฟด้านท้ายนะคะได้เป็นแบบ LED กล้องถอยมีให้พร้อมนะคะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ทั้งหมด 2 จุดด้วยกันค่ะคุณพี่เต็นให้ดูด้านในนะคะสวยมากๆ ด้านในค่ะคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะดีไซน์สปอร์ตสุดๆเลยนะคะคอนโซลด้านหน้าหน้าจอทัชสกรีนพวงมาลัย multifunction ระบบ Engine Push Start กุญแจรีโมทนะจ๊ะพี่ๆจ๋าถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รถเก๋งผ่อนเบาๆสักคันนะ เดือนละ 6,000 เท่านั้นนะคะ inbox ทักแชทมาหากางเต็นท์ได้เลย